ล่าสุดบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมเงินเข้า 3 วัน ทีมข่าวได้รับรายงานว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเตรียมเช็คปฏิทินเงินเข้า เดือนพฤษภาคมปี 63 ว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ตามมาชมกันเลยจ้า เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2563 เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ 200-300 บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนค่ารถโดยสารสาธารณะ ได้คนละ 500 บาทต่อเดือน วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาท 45 บาท 3 เดือนรูดลดค่าก๊าซได้ 1 ครั้ง เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 63 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 50-100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ รายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท รายได้ 31,000 ถึง 100,000 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท เงินคืนภาษี 5% ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนแล้ว ใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินภาษีแวต 5% คืนเข้าบัตรตามยอดการใช้จ่ายเช่น จ่ายผ่านบัตร 100 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 5 บาท จ่ายผ่านบัตร 500 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 25 บาท จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 50 บาท เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2563 เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละ 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวมีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ได้ไม่เกินคนละ 230 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้า สามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ MEA สำหรับการชำระค่าเงินไฟฟ้า กับการไฟฟ้านครหลวงนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องจ่ายเงินเองไปก่อน จากนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนในภายหลัง ล่าสุดกยศ.ให้เงินสูงสุด 3,000 บาทต่อเดือนเยียวยา กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เข้าใจ ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปรับเกณฑ์รายได้ครอบครัวผู้กู้เป็น 3.6 แสนต่อปี พร้อมเพิ่มค่าครองชีพให้ทุกระดับ สูงสุดได้เดือนละ 3,000 บาท เมื่อวันที่ 30 เมษายน สำนักข่าว ได้รายงานว่านายชัยณรงค์ กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของประชาชนจำนวนมาก กองทุนขอยืนยันว่าผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่มีเงินส่งให้ลูกหลานได้เรียน เนื่องจากกองทุนมีเงินเพียงพอให้ทุกคนได้กู้ยืมเรียนอย่างแน่นอน โดยในปีการศึกษา 2563 กองทุนได้ปรับเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะเกี่ยวกับรายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จากเดิมรายได้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี เป็นไม่เกิน 360,000 บาทต่อปี อีกทั้งกองทุนได้มีการปรับเพิ่มค่าครองชีพรายเดือน ให้ผู้กู้ยืมทุกระดับการศึกษาอีกรายละ 600 บาท ต่อเดือน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิม 1,200 บาท เป็น 1,800 บาทต่อเดือน ส่วนระดับ ปวช ปวส ปริญญาตรีจากเดิม 2,400 บาท เป็น 3,000 บาทต่อเดือน นายชัยณรงค์บอกด้วยว่านักเรียน นักศึกษาที่กำลังมองหาโอกาสทางศึกษา เพื่อต่อยอดสู่สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักโดยเฉพาะสาขาวิชาที่อยู่ในโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์ เพื่อรองรับ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายและ 3 โครงสร้างพื้นฐาน โดยให้สิทธิพิเศษกับผู้ที่กู้ยืมที่เรียนระหว่างปีการศึกษา 2562 ถึง 2566 เมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาที่กำหนดจะคิดดอกเบี้ยอัตราไม่เกินร้อยละ 0.5 ต่อปี สำหรับผู้กู้ยืมระดับปริญญาตรีจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ 30 สำหรับผู้กู้ยืมระดับอาชีวศึกษาจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ 50 เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC รวมถึงเป็นการป้อนกำลังคนในสายอาชีวะ สายวิชาชีพที่ยังขาดแคลนสู่ตลาดแรงงานทั่วประเทศ ทั้งนี้ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายประกอบด้วย 1. อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต 2. อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 3. อุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 4. การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ 5. อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร 6. อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ 7. อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ 8. อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ 9. อุตสาหกรรมดิจิทัล 10. อุตสาหกรรมแพทย์ครบวงจร และ 3 โครงสร้างพื้นฐานได้แก่ 1. อุตสาหกรรมระบบราง 2. อุตสาหกรรมพาณิชย์นาวี 3. อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ ทั้งนี้กองทุนได้เตรียมงบประมาณให้ผู้กู้ยืมจำนวนประมาณ 34,000 ล้านบาท สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่คาดว่าจะกู้ยืมในปีนี้จำนวน 590,000 ราย ซึ่งเงินที่ใช้ในการให้กู้ยืมดังกล่าว เป็นเงินที่ได้รับชำระคืนจากผู้กู้ยืมรุ่นพี่ โดยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา ขณะนี้กองทุนได้เปิดระบบ e-Student Loan เพื่อให้นักเรียนนักศึกษายื่นแบบคำขอกู้ยืมล่วงหน้าแล้ว ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.studentloan.or.th หรือสอบถามได้ที่ LINE @กยศ. หรือ 020164888 ผู้จัดการกองทุนกล่าว ล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาเปิดสมัครงาน 10,000 ตำแหน่งให้เดือนละ 9,000 บาท กระทรวงการอุดมศึกษาช่วยเหลือคนตกงานช่วงโควิด-19 เปิดโครงการ อว.สร้างงาน จ้างประชาชน 10,000 ตำแหน่ง ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุ ไม่เกี่ยงประสบการณ์ มอบค่าตอบแทน 9,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 เดือน เมื่อวันที่ 30 เมษายน เว็บไซต์ mhesi.go.th ของกระทรวงการอุดมศึกษารายงานว่า ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว.แถลงโครงการ อว.สร้างงาน ว่ากระทรวงการอุดมศึกษาจัดทำโครงการสร้างงานสำหรับประชาชนที่ว่างงานอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด-19 ซึ่งจะเป็นการจ้างงานประชาชนจำนวน 10,000 คนเป็นระยะเวลา 5 เดือน มีค่าตอบแทนให้เดือนละ 9,000 บาท ไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษา อายุ สาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษาและประสบการณ์การทำงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว.กล่าวต่อว่าโครงการสร้างงานสำหรับประชาชนจำนวน 10,000 คน จะเข้ามาทำงานภายใต้หน่วยงานของ อว.จำนวน 42 หน่วยงาน ซึ่งจะเป็นหน่วยงานจ้างงาน ที่จะจ้างงานประชาชนให้มาทำงานภายใต้ภารกิจของหน่วยงานนั้นๆ โดยผู้ได้รับการจ้างงานนอกจากจะได้งานทำแล้ว ยังจะได้รับการพัฒนาทักษะทางวิชาการในด้านต่างๆแตกต่างกันไปทั้งนี้ หน่วยงานจ้างงานทั้ง 42 แห่งของ อว.จะทำหน้าที่รับสมัคร การมอบหมายงาน การให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ที่ได้รับการจ้างงาน การฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการทำงาน การติดตามและประเมินผล เป็นต้น ที่สำคัญ โครงการนี้หากผู้ที่ได้รับการจ้างงาน ต้องการนำทักษะที่ได้รับจากการทำงานไปประกอบอาชีพใหม่ สามารถเข้าร่วมโครงการบ่มเพาะธุรกิจของหน่วยงานของ อว.ได้เลย หน่วยงานที่จะจ้างงานประกอบด้วย สถาบันอุดมศึกษาของรัฐทั่วประเทศ 39 แห่ง โดยงานที่ผู้ได้รับการจ้างจะไปทำงานกระจายอยู่ในท้องถิ่น หรือชุมชนต่างๆมากกว่า 1,500 ชุมชน โดยจะทำงานเน้นหลักการพัฒนาชุมชนเมือง ชุมชนชนบทอาทิ การพัฒนาระบบเฝ้าระวังโรคติดต่อชุมชน ทำการช่วยสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลชุมชนที่สำคัญต่อการเฝ้าระวัง ช่วยในการวางแผนและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดแนวทางในด้านสาธารณสุขชุมชน การพัฒนาระบบ Smart Farming ในชุมชน ทำการช่วยสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลด้านการเกษตรในชุมชน ช่วยในการวางแผนการพัฒนาระบบ Smart Farming รายเกษตรกร ช่วยในการจับคู่เทคโนโลยีที่เหมาะสม ช่วยงานถ่ายทอดเทคโนโลยี Smart Farming ที่สามารถดำเนินการได้ในระยะสั้น การจัดการขยะชุมชน ช่วยงานถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการจัดการขยะที่สามารถดำเนินการได้ในระยะสั้น การส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ช่วยสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลในด้านที่เกี่ยวข้อง ช่วยในการวางแผนและวิเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในพื้นที่ การบริหารจัดการน้ำชุมชน การพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชน การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ช่วยงานสำรวจข้อมูลในด้านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเป็นต้น ดร.สุวิทย์กล่าว โดยโครงการอว.สร้างงานแม้จะเป็นมาตรการระยะสั้นระยะเวลา 5 เดือน แต่จะเป็น 5 เดือนที่มีค่า หากผู้เข้าร่วมโครงการนำไปต่อยอดหรือนำทักษะที่ได้รับจากการทำงานไปประกอบอาชีพใหม่ ซึ่งอว.พร้อมที่จะเปิดรับให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมโครงการบ่มเพาะธุรกิจของหน่วยงานของอว.ได้เลย และในระยะต่อไป อว.ก็ได้เตรียมเสนอของงบประมาณในส่วนของพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้าน เพื่อการจ้างงานรวมถึงการปรับเปลี่ยน เพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ ซึ่งจะเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการสร้างงานรายได้ให้กับชุมชน เกษตรกรตลอดจนผู้ประกอบการรายย่อยได้ ดร.สุวิทย์กล่าว